สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการพันทอล์ค วันนี้ก็มีเรื่องเล่าสู่กันฟัง ของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บิดาแห่งกองทัพเรือ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของบรรดาชาวเรือทหารเรือเป็นอันมาก หลวงปู่ศุขนั้นท่านเกิดเมื่อวันจันทร์เดือน 4 ขึ้น 8 ค่ำปีวอก พ.ศ. 2390 ณ บ้านมะขามเฒ่า อยู่ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท โยมบิดามารดาของท่านชื่อนายน่วมและนางทองดี ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลมะขามเฒ่า มีบุตรรวมกันได้ 9 คน ซึ่งหลวงปู่ศุขนั้นเป็นบุตรคนโตของพี่น้องทั้งหมด ในปัจจุบันก็ยังมีลูกหลานของท่านอาศัยอยู่ที่บริเวณวัดมะขามเฒ่าอีกหลายคน หลวงปู่นั้นท่านมีลุงคนหนึ่งชื่อแฟง ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลบางเขน จังหวัดพระนคร หรือกรุงเทพในปัจจุบันนะครับ มีอาชีพทำสวนทำไร่ แกไม่มีบุตรหรือธิดาจึงได้มาขอหลานจากโยมบิดามารดาของหลวงปู่ศุขไปเลี้ยง โยมท่านก็อนุญาตให้เลือกเอา ลุงแฟงเลือกเอาคนโต คือหลวงปู่ศุขเข้าใจว่าขณะนั้นหลวงปู่ศุขมีอายุประมาณ 10 ขวบ เมื่อหลวงปู่ศุขไปอยู่กับลุงแฟง ก็ไปอาศัยอยู่ที่ตำบลบางเขน จังหวัดพระนคร หรือกรุงเทพในปัจจุบันนี้ ค้าขายเล็กๆน้อยๆ โดยยึดลำคลองบางเขน ซึ่งมีปากคลองเชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยาตอนใต้ ปัจจุบันนี้บริเวณนั้นก็จะอยู่แถวๆ ข้างทางเข้าวัดทางหลวง ซึ่งท่านก็ถือตรงนั้นเป็นที่ทำมาหากิน คลองบางเขนนี้ทอดเชื่อมกับคลองรังสิต เมื่อก่อนเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำที่สำคัญ และลำคลองยังกว้างขวางอย่างมาก เมื่อการคมนาคมทางบกเจริญขึ้น การสัญจรทางน้ำจึงหมดความสำคัญลง และปัจจุบันคลองคงตื้นเขินไปแล้ว หลวงปู่ท่านทำมาหากินอยู่ในคลองบางเขนอยู่ระยะหนึ่ง จนอายุได้ 8 ปี ท่านได้ภรรยาชื่อนางสมบูรณ์ และมีบุตรชายด้วยกัน1คนชื่อว่า นายสอน หลวงปู่ท่านครองเพศฆราวาสอยู่ไม่นาน พอท่านอายุครบ 22 ปี ท่านได้ลาอุปสมบท ณ วัดโพบางเขน ซึ่งปัจจุบันเรียกว่าวัดโพทองล่าง อยู่บริเวณปากคลองบางเขนตอนล่าง ส่วนวัดโพทองบนก็จะอยู่เหนือ ของปากคลองบางเขนในปัจจุบันนี้ ซึ่งทั้งหมดก็อยู่ในจังหวัดปทุมธานี การอุปสมบทของหลวงปู่ศุขนั้น ท่านได้อุปสมบทเมื่ออายุ 22 ปี ที่วัดโพทองล่าง โดยมีพระครูเชย จันทสิริ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระถายมเป็นพระคู่สวด การอุปสมบทในครั้งนี้ ท่านได้ลุงแฟงเป็นผู้อุปการะโดยทั้งสิ้น ส่วนโยมบิดามารดาไม่สามารถมาร่วมพิธีด้วยได้ เพราะติดการเดินทางในสมัยก่อน ซึ่งใช้ระยะเวลาจากชัยนาทถึงกรุงเทพก็กินเวลาอย่างน้อย 2-3 วัน จึงจะมาถึง พระอุปัชฌาย์ของท่าน ที่ชื่อหลวงพ่อเชย เป็นพระสงฆ์ฝ่ายรามัญ ท่านถือเคร่งในวัดปฏิบัติและพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อเชยท่านยังเป็นอาจารย์ทางฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีความรู้และความชำนาญรู้แจ้งเห็นจริง อีกทั้งทางด้านวิทยาคมก็แก่กล้ายิ่งนัก หลวงปู่ศุขท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้จากหลวงพ่อเชยมาพร้อมกับอาจารย์เปิง วัดชินวราราม และหลวงปู่เฒ่า วัดหงส์จังหวัดปทุมธานี ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อเชย วัดโพทองล่างเหมือนกัน เมื่อได้อุปสมบทแล้ว ก็ได้อยู่กับหลวงพ่อเชยเพื่อเล่าเรียนพระธรรมวินัยจนพอสมควร ท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์หาที่สงบฝึกวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาอาคมต่างๆ จากสำนักที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น จนเป็นที่ชำนาญดี หลวงปู่นั้นท่านได้เจริญอยู่ในธรรมหลายปี จนกระทั่งมารดาของท่านที่อยู่จังหวัดชัยนาทได้ชราภาพลงตามอายุขัย ด้วยความเป็นห่วงใยในโยมมารดาของท่านจึงได้เดินทางกลับสู่จังหวัดชัยนาทอีกครั้ง และได้จำพรรษาในปีแรกๆอยู่ที่วัดอู่ทอง ซึ่งวัดอู่ทองเป็นวัดเก่าแก่โบราณ อยู่ลึกเข้าไปในคลองมะขามเฒ่า แต่ทว่าสภาพของวัดอู่ทองในขณะนั้นเกิดการชำรุดทรุดโทรมลงตามสภาพ เกินกว่าที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กลับคืนมาสู่สภาพเดิม ท่านจึงได้ขยับขยายที่ออกมาบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และได้สร้างกุฏิขึ้นครั้งแรกหนึ่งหลังพอเป็นที่อยู่อาศัยไปพลางก่อน ต่อมา โยมมารดาของหลวงปู่ได้ถึงแก่กรรมและได้จัดงานฌาปนกิจศพตามประเพณี และในงานนี้เองหลวงปู่ศุขท่านได้สร้างวัตถุมงคล ในรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยม ซุ้มรัศมีออกแจกเป็นที่ระลึกในงานเป็นครั้งแรก ผู้ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่านไปนั้นก็ได้ปรากฏประสบการณ์อภินิหารทางอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการกันเขี้ยวกันงา คือสุนัขกัดไม่เข้า เป็นปรากฏการณ์ที่บังเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะบ้านนอกสมัยก่อนตามชนบทจะไม่มีรั้วรอบขอบชิด ก็ได้อาศัยการเลี้ยงสุนัขไปบ้านใดบ้านหนึ่ง ก็ต้องระวังเรื่องสุนัขกัดให้เป็นดี มิฉะนั้นท่านจะถูกสุนัขกัดเอาง่ายๆ พระของหลวงปู่จึงมีชื่อเสียงเรื่องสุนัขกัดไม่เข้า เป็นเหตุเริ่มต้นจึงบังเกิดความนิยมไปขอท่านมาแขวน ให้กับบุตรหลานเพื่อกันเขี้ยวกันงาและภัยต่างๆ พระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีนี้จึงมีแขวนอยู่ในคอเด็กท้องถิ่นเกือบจะทุกคน เพราะถ้าจะไปขอพรจากหลวงปู่ศุข ท่านมักจะถามว่า เอ็งมีลูกกี่คน ท่านก็จะให้พระครบทุกคน กิตติศักดิ์ในเรื่องของความขลังพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่าน จึงค่อยๆเผยแพร่จากปากสู่ปาก ในเวลาไม่ช้าไม่นาน คุณวิเศษของท่านจึงค่อยๆโด่งดังขจรกระจายไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลัก การส่งสินค้าตลอดการทำมาค้าขายในสมัยนั้น จะต้องขึ้นล่อง จะต้องอาศัยสายน้ำเจ้าพระยาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น เพราะสมัยนั้นถนนหนทาง ยังทุรกันดาร พอตกค่ำพ่อค้าแม่ค้า เรือเล็กเรือใหญ่ก็จะมาอาศัยนอนค้างแรมที่แพหน้าวัดของท่าน เพื่ออาศัยบารมีของท่านช่วยปกป้องขโมยขโจรที่จะมาประทุษร้ายหรือมาขโมยทรัพย์สินไป ถ้าเปรียบไปแล้วหน้าวัดของท่านจึงเป็นเสมือน ชุมทางที่สำคัญ นี่คืออีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งเสริมให้เกียรติคุณของท่านขยายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย ชื่อเสียงของท่านจึงเป็นที่รู้จักกันดีในนามหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า มีผู้กล่าวกันว่าในสมัยนั้นหลวงปู่ศุขท่านมีวิชาอาคม ที่สามารถเสกใบไม้ให้เป็นตัวต่อตัวแตน เสกหัวปีให้เป็นกระต่าย เสกก้านกล้วยให้เป็นงูได้ เรื่องอภินิหารของขลังคงกระพันชาตรี และอีกมากมาย และอาจเป็นด้วยบุญกุศลของหลวงปู่ศุขกับเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งกองทัพเรือ ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์ที่หนึ่งในเจ้าจอมมารดาโหมด ธิดาพระยาสุรวงศ์ชัยวัฒน์ หรือวรบุญนาค ได้สร้างสมกันมาแต่ชาติปางก่อน ดลบันดาลให้เสด็จในกรมซึ่งทรงศรัทธาเลื่อมใสในทางมหาพุทธาคมอยู่แล้ว ได้เสด็จประพาสไปทางเหนือ และผ่านที่วัดจึงเป็นเหตุให้หลวงปู่ศุขและพระองค์ท่านได้พบกัน เป็นที่ต้องอัธยาศัยซึ่งกันและกันยิ่งนัก เสด็จในกรมหลวงชุมพรจึงได้ฝากตัวเป็นศิษย์ เพื่อจะได้เรียนวิชาทางมหาพุทธาคม และเป็นที่ปรากฏว่าพระองค์เป็นศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถ ศึกษาจนแตกฉานจนกระทั่งหลวงพ่อศุขเอง ก็หมดความรู้จึงให้เสด็จในกรมไปศึกษาเคล็ดวิชาต่อกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เสด็จในกรมหลวงชุมพรได้วาดภาพพุทธประวัติด้วยพระของพระองค์เองที่อุโบสถด้านใน ซึ่งปรากฏจนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่ศุขท่านมีเมตตามาก จึงมีศิษย์เป็นอันมากที่มาเรียนวิชาเหล่านี้ ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวิมลคุณากร และได้เป็นเจ้าคณะแขวง หรือ ปัจจุบันเรียกว่าเจ้าคณะอำเภอของอำเภอวัดสิงห์ในสมัยนั้น และเมื่อหลวงปู่ศุขท่านมีลูกศิษย์อย่างเสด็จในกรมจึงเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้ท่านสามารถสร้างวัดปากคลองมะขามเฒ่าให้เสร็จสมบูรณ์ได้ ถาวรวัตถุทางพุทธศาสนาที่คงเหลือ เป็นประจักษ์พยานปัจจุบันนี้ก็คือ ภาพเขียนฝีมือเสด็จในกรมบนฝาผนังพระอุโบสถวัดปากคลองมะขามเฒ่า ที่ยังรักษาสภาพไว้ได้อย่างสมบูรณ์ เป็นภาพเขียนสีน้ำมันที่ทางกรมศิลป์ยกย่องว่าเสด็จในกรมทรงมีฝีมือในการเขียนภาพเป็นอย่างมาก ทรงสอดแทรกอารมณ์ขันในภาพพระพุทธเจ้าชนะมาร พระองค์ท่านเขียนภาพลิงใส่นาฬิกา และหนีบขวดวิสกี้ กำลังเดินตุปัดตุเป๋ลงไปในภาพด้วย ส่วนฝีมือของเสด็จในกรมอีกชิ้นหนึ่งก็คือภาพเขียนสีน้ำมันเป็นรูปหลวงปู่ศุขยืนเต็มตัวและถือไม้เท้า ภาพนี้เขียนขึ้นในขณะที่หลวงปู่ศุขมีอายุมากแล้ว ศิลปะวัตถุในพุทธศาสนาที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า นอกจากพระอุโบสถแล้วก็ยังมีมณฑปจตุรมุขประดิษฐ์บานลอยพระพุทธบาท ประตูทั้ง4บาน แกะด้วยไม้สักสลักลวดลายถึง3ชั้น ปัจจุบันยังคงเก็บรักษาไว้ที่วัดป่าพานิชวนาราม อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ในปัจจุบันชาวจังหวัดชัยนาทผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในหลวงปู่ศุขได้ร่วมกันสร้างรูปหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ศุขไว้ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า เพื่อจะได้ทำการสักการะบูชาโดยทั่วกันทหารเรือเห็นความสำคัญจึงได้ทำการบูรณะซ่อมแซมมณฑปเมื่อปีพ.ศ. 2545 ทำให้ประชาชนทั้งใกล้และไกลต่างจังหวัดหลั่งไหลกันมาสักการะบูชาทุกๆวันมิได้ขาด วัดปากคลองมะขามเฒ่านั้นจึงเปรียบเสมือนสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยนาท ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์นั้น นอกจากจะถูกอัธยาศัยกันเป็นยิ่งนักแล้ว จะมีการเดินทางไปมาหาสู่กันเสมอ ถ้าเสด็จในกรมติดราชการงานเมือง หลวงปู่ก็จะลงมาหาท่าน โดยเสด็จในกรมได้สร้างกุฏิอาจารย์ไว้ณกลางสระที่วังนางเลิ้ง ซึ่งเต็มไปด้วยดอกบัววิกตอเรียมีใบกลมใหญ่โตขนาดถาด ภายในกำหนดเวลา1 ปี หลวงปู่ศุขท่านจะต้องลงมาที่กรุงเทพ1 ครั้งเป็นอย่างน้อย เพราะเสด็จในกรมท่านจะทำพิธีไหว้ครูประมาณเดือนเมษายน งานจะจัดเป็น3 วัน วันแรกไหว้ครูกระบี่กระบอง วันที่2ไหว้ครูหมอยาแผนโบราณ และวันที่3จะไหว้ครูทางวิทยาพุทธาคมและไสยศาสตร์ เป็นงานใหญ่มีมหรสพสมโภชทุกคืน และมีการแจกพระเครื่องเครื่องรางของขลังจากหลวงพ่อศุขอีกด้วย แต่ในระยะหลังๆนี้หลวงปู่ศุขท่านมีอายุมากสุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นัก ท่านจึงไม่ได้ลงมาที่กรุงเทพบ่อยนัก หลวงปู่ศุขท่านมรณภาพเมื่อเดือน 1 ปีกุล พ.ศ. 2466 ไม่ปรากฏวันที่แน่นอน คำนวณอายุได้ 76 ปี และนี่คือเรื่องเล่าสู่กันฟังประวัติของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งท่านเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยบิดาแห่งกองทัพเรือ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุข ขอให้หลวงปู่ศุขคุ้มครองทุกท่าน สวัสดีครับ